ครับ สวัสดีครับ ผมโด่งสาธรพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อในวันนี้คือ ส่องพระในคอของโด่งสาธร โด่งสาธรใช้พระอะไรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นในช่วงของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาอัปเดตดูซิครับว่า ผมโด่งสาธรใช้พระอะไรในคอนะครับ แล้วก็มาส่องกันนะครับ ในฐานะที่เราเป็นนักสะสมพระเครื่องที่รักและชอบสะสมพระเครื่องกัน ก็มาแบ่งความรู้กันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าพระผมก็ไม่ได้เป็นพระราคาแพงอะไรมากมายนะครับ เอ่อ แต่เผื่อบางที เอฟ ซี หลายท่านก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ อ่า พี่โด่งเนี่ย อาจารย์โด่งก็แล้วแต่นะครับ ใช้พระอะไรนะครับ อยากรู้จังนะครับ แล้วก็มาส่องดูนะครับ องค์แรกก็เป็น พระสมเด็จนะครับ เอ่อ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ องค์ที่สองนะครับ ก็คือหลวงปู่ทวดวัดจ้างให้พิมพ์หน้าแงนหรือหน้าใหญ่นะครับ องค์ที่สามจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคลานรุ่นแรกนะครับ องค์ที่สี่ นะครับ ก็เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญด้านหลังเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ หลวงพ่อบอกว่า สุดยอดเหรียญหนึ่งนะฮะ จากปากคำของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเองนะครับ ใน YouTube ก็มีนะครับ และอีกองค์สุดท้ายก็คือเป็น หลวง หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ เหรียญ เหรียญยันดวงนะครับนะ นะครับเขาเรียกเหรียญเสริมดวงหนุนดวงนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ ก็สุดแท้จะเรียกกันไป แต่เดี๋ยวเราจะมาส่องกันดีไหมครับ นะครับ สนุกสนุกกันนะครับ สนุกสนุกกันนะฮะ อันนี้เป็น นะครับ ผมเปิดดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะแสงสะท้อนนะครับ อันนี้เป็นนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย อันนี้ผมใช้แสงนะครับ ใช้แสง เอ่อ นะครับ ใช้แสงจริงจาก ข้างนอกนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับ ไม่ได้ใช้แสงนีออนเพื่อให้ได้แสงที่ เอ่อเป็นจริงนะครับ เราตอนนี้เราก็มาดูกันว่าสมเด็จบางขุนพรหมที่ผมนะครับ โด่งสาธร บูชาขึ้นคออยู่เนี่ยนะครับนะฮะ ไม่ทราบว่าชัดไหมนะครับ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเรามาขยายดูสินะครับ ชัดไหม นะครับ มาซูมเข้ามานะครับ ชัดไหมฮะ ชัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เรามาดูกันซิว่า ธรรมชาติของความเก่าของพระสมเด็จ นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายสภาพสมบูรณ์ไม่หักนะครับ ก็มีร่อยๆอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีคราบกุเหล่านี้เนี่ย เอ่อ มันน่าสนใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ เรามาส่องสนุกสนุกกันนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนสะสมพระเครื่องนะครับ เรามาดูกันที่ครับว่า นะครับ ช้าๆนะครับ อันนี้จะใช้เวลานะ เรามาดูคราบกุนะครับ คราบกุบางขุนพรหมนะครับ เรามาดูกันช้าๆนะครับ ว่าคราบกุเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของดินคราบกุนะครับ ซึ่งเป็นจุดตายของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นะครับเรามาดูซิฮะนะฮะลักษณะพระสมเด็จนะครับ เรามาส่องดูกันนะครับ ลักษณะวงแขนนะครับ ลักษณะพระพักตร์แล้วก็เกศนะครับ ลักษณะซุ้มนะครับ ลักษณะที่องค์พระนะครับ แขนที่ทอดลงไปนะครับ นะเรามาดูนะครับ นะดูที่เข่านะครับ ดูที่ฐานชั้นที่หนึ่งกันนะครับดูซิว่า เออพระมีเสน่ห์ตรงไหนอย่างไรนะครับ อีกทีนะฮะลองทวนกันเหมือนกับเราส่องไปด้วยกันนะครับเราส่องไปด้วยกันนะครับ นะครับ นะฮะดูตรงจุดที่เปิดนะครับ นะฮะ เรามาดูกันนะครับ มาดูอย่างนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับมาดูตรงนี้กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมลองไม่ซูมนะครับแล้วเราส่องกล้อง ดูนะครับว่า มันจะชัดกว่าไหมนะครับ อืมน่าจะชัดกว่านะครับ นะครับเรามาส่องกันนะฮะ นะฮะเรามาดูซิว่านะครับมวลสารที่นะการยุบตัวของมวลสารนะครับ นะฮะ ตรงนี้จุดนี้ที่เขาว่าเป็นเม็ดอะไรก็แล้วแต่ที่พูดกันนะครับ นะฮะ เรามาดูกันนะครับ นะครับเรามาดูจุดนี้กันสิฮะจุดนี้เป็นลักที่ติดอยู่ด้าน ด้านขวามือเรานะครับ นะฮะ นะครับที่ติดอยู่นอกนั้นลักก็ล่อนหลุดออกไปแล้วนะเรามาดูการ นะครับยุบตัวนะฮะของมวลสารนะครับการยุบตัวแล้วก็มีแตกลายนิดๆนะครับที่เป็นธรรมชาติกัน เรามาดูผนังพื้นนะครับของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นะฮะเรามาดูนะครับ ไม่ทราบว่าชัดไหมนะครับผมจะพยายามให้ชัดที่สุดนะครับ เรามาดูศิลปะนูนต่ำนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายน่าจะเป็นพิมพ์เดียวนะครับที่เป็นลักษณะแกะเป็นลักษณะนูนต่ำ คำว่านูนต่ำก็คือสูงจากพื้นผนังขึ้นมานิดเดียวเดี๋ยวผมจะให้ส่องมีดูมิติข้างๆนะครับ นะครับเรามาดูกันนะฮะ โทษนะครับอีกทีนะฮะผมจับแว่นไม่ค่อยถนัดนะครับ ลองมาส่องดูกันนะฮะดูค่าลักษณะคาบกุนะครับที่เราต้องจำให้ได้นะครับ นะครับ นะฮะเรามาดูกันนะครับ นะฮะ ดูกันนานนิดนึงแล้วเราก็มาดูซิ นะครับว่าพระองค์จริงเป็นยังไงนะครับแล้วเราลองขยายดูกันดีไหมครับ นะครับว่าพระเป็นลักษณะยังไงนะครับ ชัดไหมครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับอันนี้เป็น นะครับสมเด็จบางขุนพรหมที่โด่งสาธรใช้อยู่นะฮะ ส่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับหลังๆหลายๆท่านที่คงอยากจะส่องพระสมเด็จแท้ๆนะครับ นะครับดูคาบกุดูเข่านะครับ นะครับดูคาบกุตรงนี้ ตรงนี้มันมากนะครับ นะครับคาบกุ นะครับ นะครับ เอามาส่องดูกันนะฮะ ครับ นะครับ นะลองลองกลับลงไปนิดหนึ่งนะครับ ครับส่องดูอีกทีขอนานหน่อยนะครับคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามาส่องด้วยกันเหมือนกับท่านกับผมนั่งอยู่ด้วยกันนะครับแต่เราอยู่กันคนละที่แต่เหมือนนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแล้วก็เอาพระส่องให้ท่านดูนะครับว่า พระเนี่ยน่าสนใจตรงไหนนะครับ หลายคนถามว่าแบ่งไหมครับองค์นี้แบ่งนะครับนะครับ ก็ต้องมาคุยกันนะครับหลักล้านแน่นอนนะครับหลักล้าน นะครับหลักล้านแน่นอนนะครับพระไม่หักนะครับ นะครับ นะครับตรงนี้นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหม ที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้เรามาดูศิลปะของเขาเห็นไหมฮะนะฮะจะนูนขึ้นมาจากนะครับ จะนูนขึ้นมาจาก ผนังนิดเดียวเองเห็นไหมฮะ นะครับถ้าท่านผู้ชมดูนะฮะ คงจะดูชัดนะครับ นะครับ โอเคนะครับผ่านไปแปดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ที่สองกันนะครับขออนุญาตเสียบเดี๋ยว พระล่วงมายุ่งเลยระหว่างดูนะครับต่อมาเรามาดูองค์ที่สองกันนะครับเรามาดูหลวงพ่อเงินบางคลานกันนะครับพระที่โด่งสาธรใช้อยู่นะครับเออมันจะโดนตรงนี้นะแสงสะท้อนนะครับเราขยายเลยแล้วกันนะครับ นะครับ นะครับ ถือว่ามาดูกันนะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับผมจะพยายามส่องให้ชัด นะครับ ครับก็ เสียดายนะครับไม่ได้เตรียม พระพุทธชินราชสองสี่แปดห้ามาเปรียบเทียบกันนะครับถึงวรรณะของโลหะนะครับ วรรณะของโลหะที่ นะครับที่ใช้กันนะฮะว่าเปรียบเทียบกันว่าสีต่างกันไหมนะครับ นะครับ อ่านะครับดูนะครับ อันนี้ก็รู้สึกจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ นะฮะ นะฮะ โอเคนะครับ จอบใหญ่นะครับความเขาจะมีความคมชัดลึกนะครับ มาอีกเหรียญหนึ่งอ่ามาอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้องค์นี้เป็นมรดกเตี่ย นะครับเป็นมรดกเตี่ยนะครับ ที่ผมบอกว่าเก็บประพันองค์ห้าสิบปีสองคนรวมกันนะครับใช้ได้สิบองค์นะครับอันนี้เป็นหนึ่งองค์นะครับที่ นะครับ ที่เป็นมรดกเตี่ยที่ราคาหลักแสนนะครับหนึ่งในสิบองค์นะครับ เรามาดูกันนะครับดูค่าผงนะผงเบ้านะครับ อันนี้เป็นจุดตาอีกจุดหนึ่งถ้าท่านดูเป็นนะครับ ดูค่าผงเป็นนะฮะ มันจะเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ท่าน นะครับสามารถที่จะพิจารณาพระเกแท้ได้นะครับความคมชัดลึกนะครับ นะฮะ ลักษณะธรรมชาติของโลหะจะออกแดงนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับหล่อโบราณเนี่ยนะครับปีศูนย์ห้าไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กนะครับ เกิดจากการผสมของโลหะที่เป็นทองเหลืองและทองแดงนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะแก่ทองเหลืองหรือจะแก่ทองแดงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะแก่ทองแดงมากกว่าทองเหลืองนะครับจึงทำให้ผิวเนี่ยออกแดงมากกว่านะครับ นะฮะออกแดงมากกว่า นะครับ นะครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองขยายดู เพื่อจะ ได้เห็นชัดกันนะครับ อย่างนี้นะฮะ ลองขยายดูนะครับขออนุญาตส่องอีกทีหนึ่งนะเผื่อจะเป็นประโยชน์ขึ้น นะครับนี่เป็นลักษณะนี้นะครับก็เห็นหน้าเห็นตานะครับนะฮะ นะครับลักษณะเม็ดบัวนะครับลักษณะเม็ดบัว นะครับ เนี่ยลักษณะนี้ผงคาบเบ้านะครับจะเป็นสีนี้จะเป็นสีนี้ จะเป็นผงละเอียดละเอียดนะครับถ้าหยาบหยาบเกเลยนะครับละเอียดละเอียดจะเป็นสีนี้จนเป็นถึงสีส้มอ่อนนะครับเป็นขาวเหลืองนวลกับสีส้มอ่อนนะครับ แล้วแต่โทนนะครับจะเป็นแนวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดเล็กนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะ นะครับเป็นหลุมเนี่ยจะทำให้ดูง่ายแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีหลุมนะครับแต่ถ้ามีหลุมมันจะทำให้พิจารณาง่ายขึ้นนะครับอาจจะมีหลุมตรงไหนก็ได้นะครับที่เกิดจากการที่หล่อไม่เต็มเบ้านะครับมันเป็นธรรมชาติของการหล่อนะครับซึ่งมันจะทำให้พระเนี่ยดูง่ายขึ้นนะครับแล้วเรามาส่องดูนะครับ หลุมที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นะฮะ ครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับมาองค์อีกองค์หนึ่งนะครับก็มานะครับ อันนี้ เป็นกระไหลใหม่นะครับคือเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเขา เขาไป ชุบกระไหลทองใหม่มานะครับของเดิมจะเป็นลมดำ นะครับเป็นเหรียญทองแดงลมดำ ออกเชิงมันปูนิดๆนะครับ นะฮะจะไม่เป็นผิวไฟนะครับอันนี้ก็ไปผมเอามาใช้ก็สวยดีนะครับ ผ้าก็หมื่นกว่าบาทนะครับอันเนี้ยคือหลังท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เอ่อจากปากคำของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านบอกแล้วว่าเหรียญเนี่ยท่านอัญเชิญ นะครับท่านอัญเชิญ เรียกว่าใช้คำพูดถูกหรือเปล่าใช้อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับอันศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณที่ท่านมีญาณนะครับสามารถติดต่อกับท้าวเวสสุวรรณได้นะครับแล้วก็อัญเชิญท่านนะมาร่วม ในการ เอาว่าปลุกเสกแล้วกันนะครับ นะครับเชิญดวงวิญญาณนะครับอันศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณนะครับมา ร่วมปลุกเสกนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นที่รู้กันอยู่นะครับว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่นะคุมภูมิทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์มหาศาลนะครับ ดังนั้นท่านจึงเป็นหนึ่งใน เทพที่โดดเด่นทางด้านโภคทรัพย์ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือโดดเด่นทางด้าน กำจัดพวกมารพูดผีปีศาจ คุณไสยทั้งปวงนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นไถ่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับก็จะ มีอุปเทศตรงนี้ด้วยแล้วความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคงไม่ต้องบอกว่าเป็นที่นับถือกันทั่วประเทศไทยนะครับเหรียญนี้สวยมากเป็นกระไหลทองกระไหลใหม่นะครับ ผมก็เอามาใช้ส่วนเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญหนุนดวงของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นะครับก็ เนี่ยนะฮะ นะครับก็เอามาใช้นะครับผิวเหรียญจะเป็นสีนี้นะฮะ นะฮะออกออกเป็นทองแดงออกบอกไม่ถูกนะออกม่วงๆนะครับ นะครับ นะฮะเหรียญหนุนดวงเห็นเขาว่าอุปเทศในการใช้คือหนุนดวงเสริมดวงนะครับให้กลับมามาร้ายกลายเป็นดีแล้วก็มีอุปเทศทางด้าน ให้โชคดีเป็นเศรษฐีร่ำรวยเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับนะฮะ นะครับคงไม่ต้องส่องมั้งครับส่องไปแล้วก็จะปวดหัวแล้วเปล่านะครับลองดูแล้วกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ นะฮะเนี่ยหน้าหลวงปู่ดูอย่างนี้นะครับเออองค์นี้ชัดหน่อยนะครับ เหมือนมีชีวิตนะฮะคางเคิง หน้านะครับนะครับหลวงปู่ดูดูมีเป็นเหรียญที่มีชีวิตอย่างที่หลวงตาม้าท่านบอกไว้นะครับ นะครับ นะฮะ ก็ สวยงามมากนะครับผมก็เอามาใช้จริงๆเหรียญนี้เป็นของภรรยานะครับ นะครับเขาไม่ใส่ผมก็เอามาใส่นะครับ นะฮะ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับนะครับ ที่น่าใช้มากนะครับ ช่วงนี้ผมก็ใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอ่อห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับห้าองค์นะครับ ก็แน่นอนครับเสน่ห์ของการใช้พระนะครับ ก็เติมไปแล้วกันนะครับ เสน่ห์ของการใส่สร้อยพระให้มีเสน่ห์และสวยงามนะครับ ผมก็จะใส่แบบนี้นะครับ นะฮะ ก็จะใส่แบบนี้นะครับ นะฮะ ขออนุญาตนะครับ เนี่ยก็จะใส่แบบนี้นะครับ นะฮะก็จะใส่แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่า นะครับ ก็ องค์ล่างจะเป็นสมเด็จที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วมีน้ำหนักนะฮะแล้วก็สององค์ข้างจะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเหมือนกันเห็นไหมจะดูสวย ส่วนสององค์บนก็จะเป็นรูปไข่ใหญ่เหมือนกันเห็นไหมฮะเนี่ยคือการใส่พระให้สวยงามด้วยนะครับ ที่ผมบอก นะครับ ก็ใส่สร้อยสแตนเลสนะฮะ คงทนสวยงามแล้วก็ ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องคุ้มครองพระจนเกินไปไม่โดดเด่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ในการใส่สร้อยพระให้สมดุลสวยงามนะฮะแล้วก็ออกมาโชว์ได้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับคราวหน้าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับนะฮะเพื่อเรื่องแสงสะท้อนครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันและได้ความรู้กันครับ สนุกสนานกันนะครับ ว่าผมโด่งสาธรใช้พระอะไร นะครับ ในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ครับก็จากที่รีวิวไปพระทั้งห้าองค์นี้นะครับ ก็จะได้ประโยชน์ของการจัดสร้อยพระให้มีเสน่ห์และสวยงามนะครับ มีเสน่ห์ด้วยนะครับ ก็คือองค์พระประธานองค์ล่างจะเป็นพระที่ใหญ่ที่สุด หรือมีน้ำหนักที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ ส่วนสององค์คู่ก็น่าจะเป็นเชฟเดียวกันนะครับ คือเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ แล้วก็ข้างบนเป็นพิมพ์ไข่ใหญ่นะครับ เป็นนะฮะก็จะจัดเป็นคู่เป็นคู่อย่างนี้จะได้การจัดพระที่สวยงามและมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็พระก็ไม่ได้สีอะไรกับสร้อยสแตนเลสนะครับ ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ในการที่มาส่องพระในคอโด่งสาธรว่าใช้พระอะไรบ้าง แล้วก็พูดคุยถึงพระต่างๆส่องพระให้ดูนะครับ หวังว่าท่านจะได้สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้กันจากที่ผมรีวิวไปนะครับ แล้วก็นะครับผมเปิดคอร์สสอนดูพระสมเด็จรุ่นที่สามแล้วนะครับ ลูกศิษย์ของผมนะครับ มีตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นสองมีตั้งแต่อายุสามสิบกว่าๆจนถึงอายุเจ็ดสิบนะครับ ผ่านไปสองรุ่นละนะฮะรุ่นละสิบคนนะครับ โดยประมาณนะนี่ผมเปิดรุ่นที่สามแล้วนะครับ ก็ผมจะใช้ประสบการณ์ของผมตลอดสามสิบกว่าปีในการสะสมพระเครื่องโดยเฉพาะพระสมเด็จที่ผ่านมือมานับสิบองค์นะครับ นะครับ แล้วก็ขายให้เซียนใหญ่ไปนะครับ ขายให้กรรมการตัดสินพระเครื่องเบญจะไปนะครับ นะครับ พ่อค้าประชาชนที่แบ่งพระเครื่องไปนะครับ ก็ผ่านมือมานะครับ ก็อาจจะไม่เก่งมากนัก แต่ก็เรียกว่ามีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับ ท่านสนใจนะครับ รีบโทรเข้ามาสมัครเรียนเดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรศัพท์แปะไว้ให้นะครับ ในรุ่นที่สามนะครับ ผมรับจำนวนจำกัดแค่สิบคนนะครับ เป็นการสอนตัวต่อตัว นะครับโปรดฟังอีกครั้งนะครับผมสอนตัวต่อตัวเท่านั้นนะครับท่านจะได้ความรู้นะครับ ในครั้งแรกสองชั่วโมงกว่านะครับท่านจะเป็นพระสมเด็จประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพอดูสมเด็จได้แล้วสามารถที่จะคัดพระได้ด้วยตาเปล่านะครับนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเป็นความรู้ของท่านนะครับและหลังจากนั้นหากท่านยังต้องการความรู้เพิ่มเติมก็มา advance ไปอีกสักสองสามครั้งนะครับซึ่งมีอะไรก็ สงสัยรายละเอียดอย่างไรก็โทรมาหาผมและผมฝากด้วยนะครับหากท่านต้องการติดตามผมนะครับให้ใกล้ชิดกว่านี้ เปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมาสนิทสนมกับผมโด่งสาธรมากกว่านี้นะครับอยากได้ความรู้มากกว่านี้นะครับขอให้ท่านเข้ามาติดตามใน เพจ Facebook โด่งสาธรพระเครื่องนะครับอีกครั้งนะครับเป็นเพจ Facebook นะครับกดนิ้วโป้งนะฮะท่านก็จะติดตามเพจ Facebook โด่งสาธรพระเครื่องนะครับเข้าไปใน Facebook นะครับผมมีคนติดตามผมในเพจ Facebook ถึง ห้าพัน คนนะครับที่ติดตามใกล้ชิดผมนะครับแล้วก็เข้ามาชมรีวิวพระเครื่องของผมแบบเจาะลึกแบบใกล้ชิดแต่ขอบอกว่าท่านต้อง เอ่อมีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วศรัทธาในตัวผมในระดับหนึ่งนะครับเพราะผมจะพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วไม่เกรงใจนะครับหากท่านสนใจก็เข้าไปติดตามนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับกดไลค์เลยนะครับกดไลค์เลยกดไลค์เลยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผมที่จะมอบความรู้ดีๆให้กับทุกท่านต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับครับสวัสดีครับ